สนับสนุนโดย
17 ปีอะผูกพันแบบไม่รู้ตัวนะรักดีแท็กนะ
Cat Internet อินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงสำหรับคุณ แอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ เว็บไซต์ jw.org แวบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะที่หน้าจอไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับและนี่คือเกมโชว์แนวใหม่ เกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มนะครับเป็นเกมการแข่งขันสดๆ ที่เราใช้สมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตนะครับกดแข่งขันกับเรานี่คุณผู้ชมดูผมทางทีวีนะครับเมื่อผมถามคำถามปั๊บคุณโหลดแอปพลิเคชันรอไว้เลย game show social คำถามนั้นขึ้นอยู่บนฝ่ามือคุณกด choice ตอบกลับมานะครับไม่คำตอบ 1 ก็คำตอบ 2 วันนี้วันพุธที่ 15 เมษายนนะครับเรายังคงอยู่ในโหมดของการมองกันไม่เห็นอยู่ผมเป็นสสารที่มองคุณไม่เห็นเพราะว่าคุณผู้ชมได้หยุดยาวช่วงนี้ผมก็อยากหยุดเหมือนกัน <laughs> ฉะนั้นเราเปิดระบบสดนะครับให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันตอนนี้เลยท่านผู้ชมทั้งซ้ายและขวานี้นะครับเป็นอวตารหน้าที่เรายืมมาจากวันที่ 2 เมษายนนะครับฉะนั้นทุกคนที่เข้าแข่งขันตอนนี้นะครับถ้าเกิดคุณโชคดีคุณอาจจะได้ 100 แต้มต่อข้อก็ได้นี่โดยข้อปกติก็จะได้ 10 แต้มไปเรื่อยๆนะครับกติกาเหมือนเดิมครับตอบ 3 ข้อติดกันได้ 50 แต้ม 5 ข้อติดกันได้ 100 แต้มและ 7 ข้อติดกันได้ 200 แต้มสำหรับโบนัสพิเศษนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราแข่งขันกันเปิดระบบสดแบบนี้เลยครับกับตอนนี้เราจะไปเริ่มแต้มตั้งตัวกันเลยทุกคนที่อยู่ในระบบตอนนี้บวกเพิ่ม 100 นะครับถามง่ายๆก่อนเลยซีรีส์จีนที่ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีของเราตอนนี้ในวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงเนี่ยคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องอะไรครับคำตอบ 1 เปาบุญจินสารไข่ฟงเปิดแล้ว และคำตอบ 2 ซือกงเปาบุญจินหรือซือกงที่อยู่ตอนเสาร์และอาทิตย์บ่ายโมงไทยรัฐทีวีกดเลยเวลา 10 วินาทีนะครับลองนึกดูครับเอ๊ะเราเคยเห็นไหมเวลาบ่ายโมงนะครับเสาร์และอาทิตย์ไทยรัฐทีวีมีเรื่องอะไรอยู่ฮะซือกงหรือเปล่าหรือว่าเปาบุญจิ้นฮะจะเรื่องไหนล่ะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เปาบุญจิ้นครับ เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะครับนี่เทียบเท่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไทยเลยก็ว่าได้มีชีวิตอยู่จริงนะครับในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับเปาบุญจิ้นมีชื่อเสียงมากด้านการตรวจสอบทุจริตในวงราชการมีการถ่ายทอดเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปาบุญจิ้นเนี่ยหลายครั้งรูปแบบวรรณกรรมงิ้วละครโทรทัศน์นะครับก็เป็นที่นิยมทุกยุคทุกสมัยเลยเพราะว่ามีคติสอนใจอย่างดีสร้างหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ติดตามซีรีส์นี้นะครับทุกเสาร์และอาทิตย์บ่ายโมงไทยรัฐทีวีครับเอาละเราไปดูว่าการเก็บแต้มในรายการนี้นะครับเก็บไปเพื่อแลกรับของรางวัลอะไรบ้างในเดือนเมษายนของเราครับ ของรางวัลประจำเดือนนี้นำเสนอโดยอนิสาคลินิก โนเอลคลินิก อเดโยคะ สกายฟลายฟิตเนส PRN Skin Clinic Microsoft Office 365 Dimension Clinic Reef Sushi Storm Shadow Liquid Armor คุณโตทะเลเผา 4G Pocket Wi-Fi Mio Sushi House Winkin Coffee Q Home Spa อุ้ยฝาบาร์แอนด์รีสอร์ท ชาบูคิง ขุนบุรีไรซ์เบอร์รี่ ดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง บีชบาร์เมืองนนท์ อินไลน์เสม็ด บ้านดินกี่ วันนี้ขอเสนอ พักฟรีห้อง Deluxe City View 2 วัน 1 คืน รวมอาหารเช้าด้วย ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง มูลค่า 10,000 บาทสำหรับสมาชิก Instant 9 รับเพิ่มส่วนลด 10% สำหรับห้องอาหารและ 20% สำหรับสปา แพ็กเกจฟรีสไตล์ 5 ครั้งฟรี จากอเดโยคะ และสำหรับสมาชิก Instant 9 แถมฟรี voucher Aerial Fly 3 ใบ มูลค่า 1,950 บาท เมื่อซื้อแพ็กเกจใดก็ได้ Gift voucher เมโซหน้าใส จาก Noel Clinic ลาดพร้าว 93 มูลค่า 3,500 บาท Gift voucher ทานฟรี ที่ร้านอินไลน์เสม็ดถนนเกษตรนวมินทร์1เล่ม รวมมูลค่า 3,700 บาท ทานฟรีที่ร้านบีชบาร์เมืองนนท์ถนนรัตนาธิเบศร์มูลค่า 500 บาท สมาชิก Instant 9 รับส่วนลดค่าอาหาร 10% เทคโนโลยีน้ำยานาโน เคลือบกันรอยหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สุดรักของคุณด้วย ฟิล์มล่องหนจาก Liquid Armor ณศูนย์บริการ Tesco Lotus บางกะปิ อิ่มฟรีมิโอซูชิเฮาส์สำหรับสมาชิก Instant 9 ฟรีว้าวฮีทมากิ 1 จาน เมื่อสั่ง signature มากิ 3 จาน นั่นแหละครับของรางวัลของเราเลยทีเดียวนี่ครับกดแลกรับได้นะครับ ก็แลกรับผ่านหน้าร้าน ส่วนชิ้นที่แลกรับผ่านไปรษณีย์นะครับอดใจรอนิดหนึ่งช่วงนี้ทีมงานเรากำลังกลับไปพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ ฉะนั้นเราจะกลับมาตอบ inbox ใน facebook.com/gameshowsocial ในวันที่ 19 เป็นต้นไปนะครับ เอาล่ะตอนนี้ไปพบกับปรัชนีดีกว่าครับ วันนี้ที่โกยทีพี่หลามและเพื่อนดาสรานี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาประกบคู่กันเลยวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนาน
นี่
ไม่เจอกันนาน
สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
ได้ดูเขาบ้างป่ะเนี่ย
<laughs> ฮะ
ตอนเช้าๆเนี่ยเช้ารายการอะไรฮะ
ดูทุกเช้าเลย เช้าข่าวชัดโซเชียล
นี
ไหนพู่ดเร็วๆห้าครั้งปฏิบัติ
เช้าข่าวชัดโซเชียล
<laughs> เอาละวันนี้ครับถามต่อเลยครับข้อแรกข้อนี้เลยถ้าคุณผู้ชมจะไปเที่ยวปากเซนะปากเซนี่คือประเทศลาวใช่ไหมครับอยากรู้ว่าปากเซเนี่ย เป็นประเทศลาวแถบไหน คำตอบหนึ่งครับ
ลาวเหนือค่ะ
คำตอบสองครับ
ลาวใต้ครับ
ปากเซอยู่เหนือหรือใต้แหละครับกดเลย
น้องเพื่อนเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะโอ้
ลาวเหนือ ค่ะ
ปากเซ
อ่าฮะเออเออรู้สึกว่าเป็นคนละเพลงกันนะคะพี่เต๋า
อะไร นั้นป่าซางใช่ไหม
<laughs> ปาซา
เราก็นึกว่าเป็นเพลงที่ปากเซเพราะว่ามันต้องไปทางใต้
คนละอัน ลาวเหนือค่ะเป็นจุดศูนย์รวมของหลายหลากหลายเชื้อพันธุ์เหมือน
นะ
อย่างนั้นเหรอเอ๊ะทำไม่พี่ไปใต้แล้วพี่ไปเจอปากเซได้ก็ไม่รู้
ประเทศไทยใช เอา
นะฮะเอ๊ะปากเซนี่เป็นอะไรกับอาซุดฮะ
ฮะ ฮะ อันสุดหลานเซครับ
ครับผม
อันนี้ปากเซ
อ๋อคนละแบบกัน
<laughs> คนละอย่าง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
เมืองปากเซนะครับเมืองเอกของแขวงจำปาสักอยู่ที่ลาวใต้ครับนี่
<laughs>
อยู่ติดริมแม่น้ำโขงเราเลยนะครับก็แน่นอนลาวกับไทยนะครับก็กั้นกันด้วยแม่น้ำโขงนะครับเรียกว่าเมืองพี่เมืองน้องก็ไม่ผิดแปลกอะไรเป็นเมืองใหม่นะครับเพิ่งตั้งไม่นานนี้ปากเซงก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับกับแขวงจำปาสักแล้วก็นับเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของลาวตอนใต้
ครับ อืม
ห่างจากปากเซไปประมาณ150กิโลเมตรจะเป็นน้ำตกคอนพะเพ็งน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในแถบลาวใต้นี่เลยทีเดียว
อืม โอ้นะฮะ
คนไทยถ้าอยากจะไปปากเซ
ครับ
ผ่านชายแดนช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีสะดวกมากครับคุณผู้ชม่
นี นะฮะ
ไว้ว่างๆไปเที่ยวปากเซกันคนลาวจะบอกสบายดี
ได้ครับ เอ๊
ไม่ได้ถามหาสุขภาพเรานะครับเขาสวัสดีเราเขาบอกสบายดีเลยทีเดียว
ฮะ น่า
เอาละเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าช่วงนี้เราไม่มีการระเบิดหน้าตาตุ้มตามให้ตกใจกันนะครับเพราะว่าเราเป็นสสารมองกันไม่เห็นแต่คุณผู้ชมเล่นสดได้เพราะเราเปิดระบบทุกค่ำคืนแบบนี้ 21:30 น.ไทยรัฐทีวีเดี๋ยวกลับมาครู่เดียว
100 plus เครื่องดื่มซ่ารูปแบบใหม่ เอาไว้ดื่มตอนที่ต้องออกไปปั่น สนุกกับเพื่อนๆ แล้วต้องออกไปต่อที่กองถ่าย ตอนที่ take แล้ว take อีก 100 plus ดื่มได้ทุกตอน เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ใหม่ 100 plus
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เฮ้ย จานบิน
เคี้ยวเดนที
เพื่อปาก สดชื่น
และเดนทีนไอซ์เย็นสุดขั้ว
ลุ้นตะลุยกินฟินไกลถึงเกาหลีกับต่อ9ถึง 14 พฤษภาคมนี้ เพิ่มเติมคลิก Facebook เดนทีนไทยแลนด์
เมคอัพจัดเต็ม ยิ่งเช็ด ผิวอาจแห้งกร้าน เพราะแอลกอฮอล์ใน cleansing ที่ใช้ดูดความชุ่มชื้นจนผิวกร้านสุดๆ ต้องนีเวีย Makeup Clear สูตรน้ำ 0% แอลกอฮอล์ผสาน oxygen boost แค่ซับก็ดูดเมคอัพกันน้ำหมดจด พร้อมช่วยเติมและคงความชุ่มชื้นให้ผิว ยิ่งเช็ดผิวยิ่งเด้งดูใสไกลสิว Makeup Clear สูตรน้ำจากนีเวีย
ลองแล้วจะรัก สัญญาณ 4G จาก DTAC พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ที่กรุงเทพและกว่า 40 จังหวัดทั่วไทย
กลางแดดแฟชั่นชุดไหนหรอที่ฮอตสุด ชุดเปิดผิวคล้ำเสีย ชุดรีวิวผิวไม่กระชับ หรือชุดไหนก็ฮอต เพราะผิวทั้งดูใส ทั้งดูกระชับ ใหม่ Treatment Collagen Q10 จาก Nivea White Firm SPF 50 ช่วยผิวดูเนียนกระชับ ดูกระจ่างใสเหมือนทำทรีทเมนต์ฮอตจนอะไรก็ละลาย <laughs> Nivea White Firm Treatment Collagen Q10
สนับสนุนโดย
17 ปีอะผูกพันแบบไม่รู้ตัวนะรักดีแท็กนะ
แอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ กลับเข้าสู่ game show social นะครับนี่เกมโชว์แนวใหม่นะครับใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตกดตอบกับผมเลยนะครับผมหนุ่ยพงศ์สวนพฤกษ์นะครับยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งข้อ 2 ข้อนี้ผมจะหมุนวงล้อเพิ่มแต้มให้ด้วยลุยกันเลยแฟบ
ไป
เอาเท่าไหร่ดี
บอมบอมบอม
100 100
100 แต้ม150 <laughs> ผมเดาถูกแล้วเพราะว่ามันจะสวิงไปแล้วก็กลับมานิดหนึ่ง
โอ้นี่ 50 แต้มนะครับเอาละข้อนี้บวกเพิ่มนะครับจากแต้มสถานะปกตินะครับบางคน100บางคน10บวกเพิ่มไป ในจำนวนธนบัตรปลอมนะครับที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะมันเป็นภัยอย่างหนึ่งนะ
ฟังดูน่ากลัวนะ
น่ากลัวสิก็เอาเงินที่หามาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยอุตสาหะพยายามได้รับทอนมาได้รับแลกบางทีเป็นธนบัตรปลอมนี่ลมแทบใส่เลยทีเดียว
ฮะ ครับ
อยากจะรู้ครับว่าจำนวนธนบัตรปลอมนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้สำรวจว่าในท้องตลาดเนี่ยสิ่งที่เราต้องเจอแน่นอนจากการหมุนเวียนนะครับมันมีปริมาณนะครับกี่ใบต่อธนบัตร1ล้านใบ
น่า
คำตอบหนึ่งครับ
5 ใบค่ะ
คำตอบสองครับ
500 ใบครับ
หมายความว่าในธนบัตร1ล้านใบในตลาดจริงเนี่ยนะจะมีของปลอมแทรกมา5ใบหรือ500ใบกดเลย
จริงธนบัตรจริง
5 ใบเท่านั้นแหละค่ะพี่หลามคะ500 ใบมันเยอะเกินไปอาจจะมีธนบัตรปลอมเยอะขนาดนั้นโอ้ยลมจับพอดีเลย
เหรอ แต่เท่าที่ผมไลน์ไปถามคนที่พิมพ์นะฮะเขาบอกว่า500 ใบ
เดี๋ยวนะคะพี่หลามมี
หมาย
ไส้ลาย
ถึงไอ้คนที่ทำแบงก์กาโม่ที่แบกไปกับฉลากเด็กเล่นน่ะ
บ้านี่มันก็ส่วนแบงก์กาโม่นี่แบงก์ปลอมที่ตั้งใจ
คนละอย่างใช่ไหม
แบงก์กาโม่ไม่เกี่ยวอันนี้คือปลอมเหมือนคือปล
เลย อ่า
อ๋อ
อมเพื่อผลประโยชน์ในการอาชญากรรมเลย
เหรอฮะ
คือจะเอาไปแลกซื้อสินค้าเลยไม่ใช่แบงก์กาโม่
อ้าว
แม่แบบนั้นขายในตลาดออกมาเป็นตับๆไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ฮะ พูดเลย
พูดเล ย
ธนบัตรปลอมนะครับจะมีประมาณ5ใบต่อธนบัตร1ล้านใบครับ
โอ้
ระบุเรื่องนี้นะครับในช่วงต้นปี 58 นี้ครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไปสำรวจมาว่าธนบัตรเนี่ยหมุนเวียนในระบบอยู่ 1.5 ล้านล้านบาทณเวลานี้นะครับแต่เงินที่ใช้ในระบบจริงเยอะกว่านี้นะฮะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าแน่นอนจะมีระบบเช็คธนาคารมีระบบการโอนเงินอิเล็กทรอนิกส์มีการใช้บัตรเครดิตอะไรต่างๆฉะนั้นเนี่ยตัวธนบัตรเนี่ยมี
อืม ครับ ครับ
1.5 ล้านล้านบาท
อืม
ปริมาณธนบัตรปลอมนะครับที่พบเนี่ยมีแค่ 5 ใบจากเงิน 1 ล้านฉบับ 1 ล้านฉบับไม่ใช่
อืม
1 ล้านบาทนะฮะ
อืม
ก็คือ 1 ล้านฉบับที่พิมพ์ออกมาฉะนั้นเนี่ยถือว่าปลอมน้อยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยลักษณะพิเศษในปัจจุบันนี้ธนบัตรไทยเนี่ยมีลักษณะในการต่อต้านการปลอมแปลงนะครับซึ่งใช้เทคโนโลยีชั้นสูงซับซ้อนกว่าธนบัตรสกุลส่วนใหญ่ในโลกนี้เลยทีเดียวนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ปลอมแปลงง่ายนั่นเองนะครับนี่ใครมีโอกาสก็ลองไปเยี่ยมชมโรงพิมพ์ธนบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอยู่
อืม อืม อ่า ครับ
ย่านพุทธมณฑลนะก็มีเทคโนโลยีที่ท่านจะวางใจได้เลยว่าของแท้เนี่ยยังไงก็ต่างจากของเทียมเขาจะให้จับด้วยนะฮะจับเทียบกันเลยว่าเป็นอย่างไรฉะนั้นเนี่ย
ครับ นี่ ฮะ อ๋อ
เราเป็นประชาชนเราใช้ธนบัตรทุกวันเนี่ยเราก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันด้านนี้อยู่
ใช่
จับปั๊บจะได้รู้เลยไง
อืม
ปลอมก็เอาขึ้นไปไม่ใช่
นี่
เอาละครับข้อ 3 กันเลย
<laughs> ครับ
ข้อนี้ถามว่า นอกจากงานสงกรานต์นะครับที่เป็นชื่อประเพณีของเราแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นชื่ออะไรอีก ห้ามตอบว่าสามีน้องแอปนะครับ
เกือบแล้วค่ะ
คำตอบ1ครับ
<laughs>
พืชค่ะ
คำตอบ2ครับ
สัตว์ครับ
คุณว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นชื่อของพืชหรือสัตว์ล่ะครับถ้าไม่ใช่เทศกาลกดเลย
พืชค่ะเป็นต้นใบเลี้ยงใช่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็มีรากอยู่ตาม
มีต้นสงกรานต์ด้วยเหรอ เหรอ อืม
ท้อง
แต่
พื้นดิน
อ๋อแต่พี่ไปเจอข้อมูลว่ามันมีหนอนทะเลอยู่ตัวหนึ่ง
เหรอคะ
ชื่อว่าสงกรานต์เออ
อย่าไปว่าคุณสงกรานต์แบบ
ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่าหมายถึงหนอนทะเลจริงๆ
เหรอคะ
อ่า
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
พูดเล ย
ขอโทษคุณสงกรานต์ด้วยนะครับไม่ได้มีอะไรจะลบหลู่แต่อย่างใดนะครับสงกรานต์ในที่นี้คือสัตว์ครับ <laughs> เป็นหนอนทะเลชนิดหนึ่งลำตัวยาวเป็นปล้องนะฮะ
<laughs> อ่า นี่อ่ะนี่อ่ะ
โอ
ลักษณะปล้องนี่มีระยางสีรุ้งหนึ่งคู่อยู่ข้างลำตัวโอ้โหดูน่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดจริงๆ
้
ครับ
อาศัยอยู่ในทะเลช่วงประมาณเดือนเมษายนใกล้วันสงกรานต์นี่จะพบอยู่ในบริเวณน้ำกร่อยหรือว่าแม่น้ำลำคลอง
เอ้าเหรออ๋อมันมาตอนช่วงสงกรานต์พอดี
ติดต่อกับเนี่ยทะเลมาเนี่ยเพื่อที่จะผสมพันธุ์ครับก็เลยเรียกกันว่าตัวสงกรานต์
อือหือ
โอ้โห
คือจะเจอในช่วงเวลานี้พอดีนะครับก็เป็นอะไรที่ปะปนกับน้ำประปาที่เราเคยได้ข่าวกันมาก่อนหน้านี้
ฮะจริงเหรอ
แต่ว่าการประปานครหลวงเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้นะครับก็ยืนยันนะฮะว่านักวิชาการเนี่ยพูดแล้วว่าตัวสงกรานต์ไม่มีอันตรายใดๆกับมนุษย์ครับ
อ๋อ แต่ไม่มาจะดีกว่า
ดีครับผมเห็นแบบนี้กำลังก้มใช้น้ำอยู่เอ้ยตกใจเลยทีเดียว
เฮ้ย สยอง
เอาละครับข้อ4ต่อกันเลย
ครับผม
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีท่านใดครับเพิ่งได้รับรางวัลประเทศชาติอวอร์ด คำตอบหนึ่งครับ
คุณสืบสกุลพันดีค่ะ
คำตอบสองครับ
คุณเขมสอนหนูขาวครับ
คำตอบหนึ่งคำตอบสองเรารู้จักทั้งคู่เลือกสักคนหนึ่งกดเลย
นี
พี่บุ๊กสืบส่กุลค่ะเรื่องนี้อ่านข่าวมากับตัวเองเลยยินดีกับพี่บุ๊กมาแล้วด้วย
นะฮะ อ๋อ โอ้โหผมก็เห็นคุณมิ้วเนี่ยไปรับรางวัลด้วยเช่นกันนะฮะ
คนละรางวัลกันค่ะ
คนละรางวัลเหรอฮะ
อันนี้สนิทเช้าข่าวชัดโซเชียล
ไอ้ยา
นี่
อ่าง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
ผู้ได้รับรางวัลเกียรติคุณประเทศชาติอวอร์ดครั้งที่1นะฮะเพิ่งจัดครั้งนี้ครั้งแรกเลยสมาพันธ์สื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อประเทศชาติจัดขึ้นมาคุณสืบสกุลพันดี
ฮ่า
ได้รับรางวัลนี้กันไปนะครับก็ยินดีกับพี่บุ๊กด้วยนะครับโอ้โหนี่เก่งมากนะครับคุณสืบสกุลพันดีนะก็เป็นผู้ประกาศข่าวนะไทยรัฐทีวีตั้งแต่ยุคเปิดสถานีมาเลยนะครับปัจจุบันนี้พบได้หลายช่วงเวลา
อืม อืม
ช่วงเช้าก็เช้าข่าวชัดโซเชียล
ครับ
มาทุกวันนะ
ค่ะ
ฮะ
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะ
ครับ
ผมหนุ่ยพงศ์สุขกับเฟื่องระดาสรานีนี่ยังจันทร์ถึงศุกร์คุณสืบ
ใช่
ฮะ
สกุลนี่
ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ด้วย
ชัดทันข่าว
โอ้โห
แล้วก็มีรถปลดทุกข์ด้วย
โอ้โ
ค่ะ
ตอนเย็นอีกโอ้โหนี่ถามพี่บุ๊กพี่บุ๊กนอนตอนไหน
ห ฮะฮะฮะ ครับ
อืม
นะพี่บุ๊กก็นอนกลางคืนเหมือนกับทุกคนเลยแหละครับ ขยันทำงานขยันทำงานนะครับก็ เรียกว่าทางสมาพันธ์สื่อมวลชนเห็นคุณค่านะครับก็มอบรางวัลนี้ประเทศชาติอวอร์ดนะครับเอาล่ะไปต่อข้อ5กันเลย
ครับ เยี่ยมเลย ครับผม
ถ้าคุณจะเดินทางออกนอกประเทศนะครับหนังสือเดินทางที่คุณถืออยู่เนี่ยต้องมีอายุเหลืออย่างน้อยกี่เดือนจึงจะเดินทางได้ครับคำตอบหนึ่งครับ
3 เดือนค่ะ
คำตอบสองครับ
6 เดือนครับ
คุณว่ากี่เดือนครับที่เขาจะ ไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศถ้าถือไปกดเลย
ครับ
ตามหลักสากลใน3 เดือนกำลังดีค่ะ6 เดือนนี่มันจะไปทำอะไรนานเกินไปค่ะพี่หลาม
แล้วฮะ จริงๆมันเป็นเรื่องของการเดินทางไปกลับแล้วบางทีมีต่อประเทศโน้นบางทีมันเป็นเรื่องของอายุวีซ่าด้วยเพราะฉะนั้น
ไปทีนึง 6 เดือนเลยเหรอคะ
เขาต้องครอบคลุม6 เดือนเอาไว้เพื่อกลับด้วย
นี่ นี่ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล
พูดเล ย
ย
6 เดือน
yes
จริงๆ3 เดือนก็ไปไม่ได้แล้วครับ
ใช่
แต่คำถามข้อนี้ถามว่าอย่างน้อยกี่เดือนก็ต้องบอกว่า 6 เดือนนะฮะ
6 เดือน
คืออายุหนังสือเดินทางนะประเภททั่วไปเนี่ย 5 ปี
ห้า ห้า
อืม
นะที่5 ปีนี้เนี่ยถ้าเราใช้ไป4 ปีครึ่ง
อืม
แล้วเราเลยเข้าไปในระยะ6 เดือนที่ไม่ถึงดีเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ใช
ผมก็ตั้งคำถามกับสถานกงสุลเหมือนกัน
่
ครับ
บอกกรมการกงสุลเนี่ยเอ๊ะอย่างนี้ให้พาสปอร์ตมาอายุ4 ปีครึ่งไปเลยดีไหมครับ
4 ปีครึ่งก็ใช้ได้แค่4 ปีเพราะมันก็ต้องนับย่นขึ้นมา6
อ้าวทำไมล่ะ
เดือนอยู่ดี
อ้าวไหนๆ5 ปีมันใช้ได้แค่4 ปีครึ่งทำไมไม่บอกว่าได้แค่4 ปีครึ่งไปเลยแล้ว
คุณถือวันสุดท้ายไปออกนอกประเทศไม่ได้ยังไงก็ต้องนับถอยหลังมา6 เดือนอยู่ดี
ถูกต้องเลยนะก็เป็นวิธีปฏิบัตินะครับเป็นหลักปฏิบัติแล้วก็กฎเกณฑ์สำหรับหลายประเทศเลยนะอันนี้ไม่ใช่แค่เมืองไทยเรานะ
ครับ ครับ ครับ
ไปประเทศปลายทางเขาก็ไม่ให้
ใช่ครับ
เพราะเขาถือว่าถ้าอายุเหลือน้อยเนี่ยโอกาสที่จะหนีหรือจะเป็นโรบินฮูดในบ้านเมืองเขาเกิดขึ้นได้
ใช่
นะฉะนั้นก็ใครไปต่างประเทศนะครับอย่าลืมดูนะฮะผมเองกำลังจะเดินทางนี่ช่วงนี้เลยนี่ช่วงนี้ผมอยู่ลอนดอนนะเนี่ย
อืม
อยู่ลอนดอนเหรอฮะ
ตัวผมถึงไม่สามารถมาได้ไง
โอ้โหผมอยู่ดอนเมืองคุณอยู่ลอนดอน
ไปปฏิบัติภารกิจนะครับ ดูได้ผ่านเช้าข่าวชัดโซเชียลตอนเช้านะครับ ผมไปถ่ายภาพการเปิดตัวเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุดเลยของ
นี่ อ๋อ
แดนมังกรคือหัวเว่ยไปเปิดตัวถึงลอนดอน
นี่
เพราะว่าปีนี้นี่จะตีโต้นะครับ จะเรียกว่ากว้าน
นะ
market share จะสอยเบอร์หนึ่งให้ได้ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
นี่
ต้องบอกว่าหนังสือเดินทางถ้าเกิดว่ามีไม่ครบแบบนี้ต้องไปทำใหม่
ไม่ได้ไปครับ
ต้องไปทำใหม่เลยอ้าวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ เกมshowหน้าอวตารล่าแต้มจ้า กลับมาอีกครั้งกับงานประกาศรางวัลของคนออนไลน์ Thailand Social Award 2015 Presented by True Move H Social Inc. Show No Limit และ NBC เปิดเวทีสำหรับคนออนไลน์โดยเฉพาะตอกย้ำความทรงพลังของโซเชียลมีเดียซึ่งคุณเองก็มีส่วนร่วมได้ อังคารที่ 21 เมษายนนี้ ณ โรงละครอักษรา King Power สำรองที่นั่งด่วนที่ socialinc.com/socialaward 2015 งานนี้มีโชว์เซอร์ไพรส์จากศิลปินดาราคนออนไลน์เพียบ
ในแต่ละวันที่คุณล้างหน้า วันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่า อาจทำลายความชุ่มชื้นของผิว
วัสลีน Men Advanced White Face Wash ใหม่ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิว พร้อมทำให้ผิวดูกระจ่างใส ผิวหน้าสะอาด ดูกระจ่างใสทุกครั้งที่ล้าง
นมเปรี้ยว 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 ลองแอคทิเวียกลิ่นลิ้นจี่
หอม อร่อย สดชื่น ไม่จำเจ
ใหม่ นมเปรี้ยวแอคทิเวียกลิ่นลิ้นจี่
ฮอน XS เม็ดเล็ก เย็น ฮอน XS
เมคอัพรีมูเวอร์ลบเครื่องสำอางได้ดี แต่สิวอาจยังไม่หาย
เพราะอาจไม่มีสารช่วยลดสิวอุดตัน ใหม่ Acne and Makeup Cleansing Water ช่วยขจัดเครื่องสำอางแม้สูตรกันน้ำ พร้อมช่วยลดสิวอุดตัน 2 ประสิทธิภาพในหนึ่งเดียวจากยูซริน
ใครฆ่าเวท
โนค่ะ
น็อตครับ
รุดค่ะ
น็อตครับ
และติดตามกติการ่วมสนุกชิงรางวัลได้ในแฟนเพจกับการไขคดีฆาตกรรมในปริศนาฆาตเกมทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม
ลับลวงหลอกจะเพิ่มดีกรีความฮอตให้เดือนเมษายนนี้ร้อนยิ่งกว่าเดิมไปกับสองหนุ่มตะบอยสเกลและแอนดรูโครนิน
เรียกเหรอคะพี่
น้อง
อะไรนะคะ
งานนี้มาเต็มทั้งความฟินความฮาและความบ้าระห่ำ คืนวันพุธที่ 15 เมษายนรับประกันความฟินเหมือนเดิม
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ กลับมาสู่ game show social นะครับ สดทุกวันทางไทยรัฐทีวี แม้จะเป็นช่วงวันหยุดยาวก็ตาม เราเปิดระบบสดให้คุณเล่นกับเรานะครับโฉมหน้าอวตารทั้งซ้ายและขวานี้ไม่ใช่คุณนะครับ นี่เป็นใบหน้าของผู้เล่นเมื่อวันที่ 2 เมษายน เรายืมหน้าตามาก่อนนะแต่ระบบเราเปิดสดอยู่นะครับ ฉะนั้นระหว่างนี้จะมีทุกๆข้อเนี่ยจะมี 100 คนที่จะได้ 100 แต้มต่อข้อเลยทีเดียวก็อันนั้นหมายความว่าท่านได้ขึ้นหน้าจอนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นให้เท่านั้นเองครับ แต่มีแต้มนะครับ เอาละวันนี้ข้อ 6 แล้วเราจะเปิดวงล้อเพิ่มแต้มกันเลยแวบไป
โอ้ว้าว
เท่าไหร่ดี
50
โอ
ดันมาเลย้ค่ะ
50นี่แม่น
50จริงๆ
นี่
ไหมแม่นไหม
สนใจไปใบ้หวยไหมคะพี่หลาม <laughs> แม่นเหลือเกินแหม
ทำไมแม่นขนาดนี้
สุดยอด
คุณผู้ชมครับศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีคำ prefix นะฮะหรือคำอุปสรรคจะเติมข้างหน้าแล้วค่อยต่อด้วย
ใช่
adjective นะก็คือเป็นการทำให้คำคำนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเนื้อหาทางปฏิเสธอ่ะ
ความหมายอื่นๆอ่า อ่า
เช่น convenient แปลว่าสะดวกใช่ไหม
อ่
ครับ
แต่ถ้า
า
inconvenient ก็คือไม่สะดวก
น่า
ถามคำนี้เลย famous แปลว่ามีชื่อเสียง แล้ว infamous แปลว่าอะไรคำตอบหนึ่งครับ
มีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีค่ะ
คำตอบสองครับ
ไม่มีชื่อเสียง
คำตอบหนึ่งคำตอบสองกดลงไป
โอ้ยคำถามเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เองใส่อินเข้าไปเพิ่งก็แปลว่าไม่นะ
อย่างที่ พี่หนุ่ยสับขาหลอกค่ะคำนี้เป็นคำเฉพาะนะคะแปลว่ามีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี
ไหนไปดูที่สับขาหลอกจริงหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหสับรัวยิกเลย
พ้องกับคำว่า notorious ด้วยแปลว่ามีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ โอ้โห
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล ย
คำว่า infamous นะครับเป็นชื่อเกมของ PlayStation 4 ด้วยลองนึกดูฮะเกมตัวนั้นเนี่ยเนื้อหามันเกี่ยวกับคนที่มีชื่อเสียงในทางไม่ดีครับ
เย้
อธิบายหน่อย prefix คำนี้มันยังไง
จริงๆ prefix นะคะมีหลายคำอย่างเช่นคำว่า pre คำว่า in คำว่า un แล้วก็อีกเยอะมากเลยเราสามารถรู้รากศัพท์ของ prefix เนี่ยไว้ก่อนเพื่อที่จะรู้ว่าไปเติมข้างหน้าของคำอะไรแล้วจะเป็นแบบนั้น
dis ก็ได้นะ
ใช่
connect คือเชื่อมต่อ
ถูก
Disconnect
disconnect คือตัดการเชื่อมต่อ
แบบนั้นเลยค่ะแบบนั้นก็ถือว่าเป็นคำอุปสรรคหรือว่า prefix
ฮะ
แต่คำนี้เป็นคำยกเว้นนะคะ infamous อย่างที่เฟื่องได้บอกไปคือแปลว่ามีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีถ้าจะพูดว่าไม่มีชื่อเสียงในใช้คำว่า
อ๋อ
unrecognized หรือว่า unknown จะดีกว่า
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
unknown
ใช่
เหมือนเวลาเราเนี่ยกรอก
แล้วอันเป็น prefix ไหมคะ
อันเป็น prefix เหมือนกัน
เป็น prefix เหมือนกัน
เวลาเรากรอก
ค่ะ
login ไงแล้ว login ไม่มี
อ่า
unknown เลย
อ่า
หนังของเลียมนีสันเลย unknown
น่า
ว่ากันไปอ้าวข้อ 7 กันเลยคุณผู้ชมครับนักบินอวกาศหญิงคนแรกของโลกคุณผู้ชมว่าเขาเป็นชาวอะไรครับระหว่างคำตอบหนึ่ง
อเมริกันค่ะ
คำตอบสองครับ
รัสเซียครับ
จะชาติไหนดีกดเลย
เป็นช่วงของสงครามเย็นกับพี่หลาม
อ๋อเหรอฮะ
ยานอวกาศประเทศแรกเนี่ยรัสเซียจริงแต่ว่านักบินอวกาศหญิงของโลกเนี่ยอเมริกันค่ะ
อ่า โอ้โหไม่ต้องห่วงคนนี้ตามยูริกาการินไปติดๆเลยวาเลนติน่าเตเลสโควาครับชาวรัสเซีย
นี่ ชื่อนี้แน่นอน
ค่ะ
วาเลนติน่า
เตเลสโควา
แต่ถ้าวาเลนติโน่นี่ออกแบบเสื้อผ้านะ
ใช่
ทีนี้วาเลนติน่า
ครับผม
เป็นชาว
พูดเลย
รัสเซีย ถือเป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกของโลกนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเธอทำงานให้โรงงานทำยางรถยนต์มาก่อน แล้วได้เข้ามาเป็นนักกระโดดร่มฮะที่สโมสรการบินท้องถิ่น
อืม โอ้โห
ต่อมานี่ยูริกาการินนักบินอวกาศคนแรกของโลกชาวรัสเซียด้วยกันเนี่ย
ครับ
อยากให้มีนักบินอวกาศหญิงด้วย
อืม
ขึ้นไปบนอวกาศแล้วมันเวิ้งว้าง
มันเหงา
เหงาอยากให้มีสุภาพสตรีขึ้นไป
เหงา
เออ
นะขายขนมจีบหรือเปล่าไม่เกี่ยว
อะไรกันเนี่ย
ก็เลยประกาศรับสมัครนะครับแล้วก็วาเลนติน่าท่านนี้นะครับเธอก็เป็นผู้ได้รับการคัดเลือกนะครับให้เป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกของโลกเลยนะฮะก็ได้เดินทางไปกับยานอวกาศชื่อ
นี่
Vostok 6 ในปี 1963 โอ้โหนี่ก่อนพวกเราเกิดหลายปีทีเดียวแต่พี่หลามน่าจะเกิดแล้ว
ฮะ ยัง
เอายังเหมือนกันนะหลังจากนั้น 16 ปีถึงจะมีนักบินอวกาศหญิงคนที่ 2 ต่อมานะปัจจุบันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมีเยอะแล้วนะครับแต่ต้องยกย่องเธอถึงความกล้าหาญครั้งนี้ด้วยนะครับวาเลนติน่าเตเรสโควาครับผมเอาละครับ
ฮะ นี่
เราหมดเวลาการแข่งขันแต่เพียงเท่านี้ก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแข่งกันใหม่มีหมดทุกวันแล้วครับจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะครับ
ค่ะ ครับ อ่า
20:30 น.วันนี้ขอบคุณ CS Loxinfo ด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงๆที่ใช้ควบคุมระบบการยิงคำถามให้คุณผู้ชมนะครับหลายท่าน feedback เข้ามาบอกว่าติดตามมาตั้งแต่ยุคแรกที่แอปยังมีปัญหามี bug นู่นนี่นั่นจนปัจจุบันนี้นิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับดีใจด้วยจริงๆขอบคุณนะครับสำหรับการติชมอย่าลืมประเมินคุณภาพแอปแล้วก็กระจายข้อความนี้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเราจะมีแฮชแท็กคือ
อืม
GSSC กับ game show social นะครับใช้ตัวไหนก็ได้รายการต่อไปคุณจ๊อบนิธิรอเราอยู่กับปริศนาฆาตเกมผมหนุ่ยพงศ์สุขและทีมงานโชว์โนลิมิตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยโชว์โนลิมิต